ในวิถีปกติใหม่ เมื่อชีวิตมีปัญหา อย่าทำลายชีวิต ชีวิตของทุกคนเป็นอัญมณีที่ล้ำค่า ความทุกข์ที่เข้ามาเป็นแบบฝึกหัดที่ทำให้เราท่านทั้งหลาย ต้องค้นหาคำตอบ โชค วาสนา บุญ บารมี เรายังมีทุกคน โชคดีที่เรายังมีลมหายใจ วาสนาดีที่เรายังมีแขนมีขา บุญดีที่เรายังมีความเพียรพยายาม และบารมีดีที่เรายังได้เป็นหลักของครอบครัว เราไม่จำเป็นต้องทำลายชีวิต เพราะชีวิตเป็นสิ่งที่ล้ำค่า หมาขี้เลื้อน คนจะเหยียดหยาม คนจะดูถูก คนจะเอาน้ำสาดให้ไล่หนี แต่หมาขี้เลื้อนก็รักษาจิตรักษาใจ ไม่มีหมาขี้เลื้อนตัวไหน วิ่งให้รถชนตาย ชีวิตเราทุกคนก็เช่นเดียวกัน การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นเรื่องยาก รักษากายให้ปลอดภัย รักษาใจให้หนักแน่น ตกงานถูกเลิกจ้าง เราสามารถประคองชีวิตของเรา อย่ายอมแพ้กับโชคชะตา อย่าอ้อนวอนร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราสามารถใช้อิทธิฤทธิ์คือความเพียรพยายาม ไม่จำเป็นต้องดีเท่าใคร แต่ขอให้เราพึ่งตนเองได้ และเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท โอกาสข้างหน้ายังมีอยู่ ถ้าลมหายใจยังมี เป็นให้น้อยที่สุดคือภาระ ชนะให้มากที่สุดคือใจตน ทนให้ได้คือคำว่าร้าย อายให้มากคือความชั่ว กลัวให้หนักคือบาปกรรม ทำให้บ่อยคือบุญกุศล ยนให้เห็นคือความดี พลีให้หมดคือความเห็นแก่ตัว ขอให้ท่านทั้งหลาย รักษาลมหายใจให้เย็น สงบเย็นเป็นประโยชน์ ถึงแม้ว่าวิกฤตชีวิตจะถาโถมเข้ามาสักเพียงใดก็ตาม เราจะสามารถดำเนินชีวิตต่อไป มองไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง มองย้อนกลับมาข้างหลังอย่างมีความสุข ขอให้ญาติโยมท่านทั้งหลาย เชื่อในคุณค่าของชีวิตว่า เราสามารถดำเนินชีวิตได้ ด้วยความเพียรพยายาม เงินทองอาจจะมีไม่มาก แต่ขอให้ท่านฉลาดในการใช้ชีวิต เป็นกำลังใจให้ญาติโยมท่านทั้งหลาย ต่อสู้กับโชคชะตา แต่อย่ายอมแพ้กับใจของตัวเอง รักษากายให้ปลอดภัย รักษาใจให้หนักแน่น ขอเจริญพร